ทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับเรายังคงเกาะติดความคืบหน้าคดีพบศพนายโกสิทธิ์เหมันอายุสามสิบหกปีถูกยิงทิ้งในทะเลสาบสงขลาพื้นที่หมู่หนึ่งตำบลสทิงหม้ออำเภอสิงหนครจังหวัดสงขลาเมื่อช่วงเย็นของวันที่สี่สิงหาคมที่ผ่านมามาให้ได้ติดตามกันอย่างต่อเนื่องนะครับล่าสุดในวันนี้หลังจากที่เจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนสี่หน่วยทั้งชุดสืบสวนสภ.สิงหนครชุดสืบสวนภาคเก้าชุดสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาและตำรวจกองปราบกองกำกับการหกและฝ่ายสอบสวนได้ลงพื้นที่สืบสวนคลี่คลายคดีนี้เพียงหนึ่งวันครับทั้งตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดในที่เกิดเหตุสอบสวนพยานแวดล้อมและญาติของผู้ตายก็รู้ตัวผู้ก่อเหตุแล้วนะครับและก็ศาลจังหวัดสงขลาได้ออกหมายจับผู้ต้องหาที่ร่วมก่อเหตุแล้วสองคนคือนายอภินันท์และตีหรือสทเบิ้มสมาชิกสภาเทศบาลเมืองสิงหนครซึ่งเป็นผู้กว้างขวางในพื้นที่และนายยะโกบหลีสและ ซึ่งเป็นคนสนิทและได้เข้าตรวจค้นที่บ้านพักของนายอภินันท์ซึ่งอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันแต่ยังไม่พบตัวและกำลังอยู่ระหว่างการติดตามจับกลุ่มทั้งสองคนนอกจากนี้ยังเตรียมรวบรวมพยานหลักฐานออกหมายจับผู้ที่ร่วมก่อเหตุเพิ่มอีกหลายคนนะครับเนื่องจากในทางการสืบสวนพบว่ามีผู้ร่วมก่อเหตุอย่างน้อยห้าคนรวมทั้งได้ยึดเรือหางยาวหนึ่งลำที่ใช้ขนศพไปทิ้งในทะเลสาบสงขลา ส่วนสาเหตุในทางการสอบสวนพบว่ามาจากประเด็นเรื่องชู้สาวที่นายโกสิทธิ์ผู้ตายมักจะคุยโวโอ้อวดกับชาวบ้านว่ามีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับหญิงสาวคนหนึ่งแต่ไม่มีใครยืนยันได้ว่าเป็นความจริงหรือไม่และยังพบว่าผู้ตายมีประวัติพัวพันกับยาเสพติดด้วยจึงน่าจะเป็นสาเหตุให้ถูกยิงเสียชีวิตโดยทั้งคู่เป็นคนในหมู่บ้านเดียวกัน และนี่ก็คือความคืบหน้าล่าสุดของคดีนี้นะครับซึ่งทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาเรายังคงเกาะติดมาให้ได้ติดตามกันครับ